ฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบัน นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ฐานะที่ไม่ควรเป็นไปได้หกประการนี้ หกประการเป็นไฉน คือ บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควร เพื่อยึดถือสังขารไรๆโดยความเป็นของเที่ยง บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควร เพื่อยึดถือสังขารไรๆโดยความเป็นสุข บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควร เพื่อยึดถือสังขารไรๆโดยความเป็นอัตตา บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควร เพื่อกระทำอนันตริยกรรม บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควร เพื่อเชื่อถือความบริสุทธิ์โดยมงคลตื่นข่าว บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควร เพื่อแสวงหาเขตบุญภายนอกศาสนานี้ ภิกขุทั้งหลาย ฐานะที่ไม่ควรเป็นไปได้หกประการนี้แล